ทริปเที่ยวบ้านรักไทย อี พี ที่ เก้า ไหว้พระใหญ่ไดบุตสึตั้งอยู่ในบริเวณวัดพระธาตุดอยพระฌาน จังหวัดลำปางค่ะ เป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่สวยงามมาก คุณครูกับคณะก็เลยเข้ามาร่วมกราบสักการะขอพรพระและชมความสวยงามความยิ่งใหญ่ของวัดพระธาตุดอยพระฌาน ถ้าใครได้ผ่านจังหวัดลำปาง อย่าพลาดเลยนะคะ อยากจะให้ได้เข้ามาร่วมสัมผัส ร่วมกราบสักการะขอพร รับรองว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ
ที่นี่ค่ะ คือวัดพระธาตุดอยพระฌาน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางค่ะ
เป็นวัดที่มีความยิ่งใหญ่นะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ
เป็นที่ประดิษฐานของพระไดบุตสึองค์ใหญ่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปร่วมกราบสักการะพร้อมๆกันเลยนะคะ บริเวณแห่งนี้นะคะ ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของวัดนะคะ ซึ่งคณะของเราก็ขึ้นมากราบสักการะขอพรพระเรียบร้อยแล้ว ก็จะขอถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกกันนะคะ
น้อยมองกล้อง สวยเห็นไหม นี่ตอนนี้เราก็กราบพระใหญ่ไดบุตสึเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตถ้ากล่าวนามผิด เพราะว่าความจำมันสั้นค่ะ นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะลงไปชมความงามของโบสถ์ที่ทางรีเจนซี่เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์เอาไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งตามคุณครูไปเลยค่ะ วัดนี้สวยมากเลยเพื่อนๆ อยู่ที่ลำปางนี่เอง นักท่องเที่ยวมาร่วมชมมากมายนะคะ ท่านไหนที่สะดวกเอารถขึ้นมาก็สามารถขับมาได้แต่ก็มีค่าใช้จ่ายทางที่ทางวัดจัดให้คณะของเรานะคะ นี่เราจะเดินตามทางที่ลูกศรบอกค่ะ ทางไปวัดนะคะ
จุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาอำเภอแม่ทะ และสุดท้ายประตูระบาย
เราจะเดินตามทางที่ทางวัด ตอนนี้เราก็ทำบุญแล้วนะคะ ได้ช่อดอกไม้ไปบูชา ไปเดินไปบรรยากาศข้างๆ สวยงามมากเลย เนี่ยบูชาตรงนี้เลยเรายืนก็ได้น้อย พระธาตุดอยพยานนะคะ วิหารสมเด็จองค์ประถม บันไดนาค หกร้อยยี่สิบแปด ขั้น เป็นจุดชมวิวค่ะ นี่สวยมาก ไปเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดชมวิว บันไดหกร้อยฝักขั้น อืม สวยมากค่ะ ฝนจะตกแล้ว น้อยมาเร็วๆ ว้าว ก็จะลงไปอีกชั้นหนึ่ง ไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ สวยมาก ที่รีเจนซี่ บริษัทรีเจนซี่มาถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ไปลงไปอีกค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ใจสู้ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกได้มีโอกาสถ่ายทำได้เสร็จนะคะ อย่าเพิ่งตกนะคะ
นี่ค่ะ บันไดนาคจำนวน หกร้อยยี่สิบแปด ขั้นค่ะ ครูจะลงไปนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าเราจะเห็น
ค่ะ
องค์พระไดบุตสึหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ในที่สุดก็ต้องยอมแพ้ค่ะ
แสดงว่าการถ่ายทำของเขานี่
ลงมาได้ประมาณ สองร้อยขั้น
จะต้อง
ก็ต้องกลับค่ะ
ถ่ายแบบ
เพราะว่าเกรงใจเพื่อนๆเขาคอยเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นขอขึ้นแล้วค่ะ
ใช้โดรนถ่ายนะคะเนี่ย ถึงได้เห็น องค์พระใหญ่ด้วย
ขึ้นมาถึงจุดนี้ทั้งเหนื่อย แต่พอได้มาสัมผัสบริเวณนี้จริงๆแล้ว เพื่อนๆค่ะ งดงามเหลือเกินค่ะ งดงามจนลืมเหนื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะว่าความงามของวัดพระธาตุดอยพระฌานนั้น งดงามยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะเพื่อนๆ ใครได้เข้ามาสัมผัสแล้ว จะต้องบอกเหมือนกันเลยค่ะว่าอยากจะกลับมาอีกเพื่อจะมากราบสักการะ
บริเวณนี้นะคะที่คุณครูจะเก็บภาพประทับใจให้เพื่อนๆได้สัมผัสนะคะ นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็อีกเช่นกัน มาร่วมชมกันนะคะ ความงดงามความยิ่งใหญ่ของวัด แล้วก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มากมายที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณภายในวัดนี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ องค์พระใหญ่ได้ ก็โอเคแล้วนะคะ เราได้มากราบพระที่วัดดอยพระฌานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ
เวลาขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที เรายังอยู่ที่อำเภอเถิงจังหวัดลำปางค่ะ เราก็หิวนะคะ ก็เลยแวะรับประทานอาหาร คือร้านเจียงลูกชิ้นปลาค่ะ มาร่วมทานด้วยกันเลยนะคะ
ภาชนะสวยมาก ใส่เลย แล้วก็ผสมผสม ผสม กำลังร้อนๆ น่ากินมาก
ร้อนมากเลยนะตอนนี้ อืม ร้อนเลย มันต้องเอาอย่างนี้มันถึงอร่อย เขาถึงต้องเปิดเขาถึงต้องเปิดร้านเย็น อืม ยุ่งไม่กินมันบอกท้องกำลังดีเดี๋ยวเกิด
หลังจากคณะของครูทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็มุ่งหน้าเดินทางกลับจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ บังเอิญผ่านตลาดมูเซอร์ใหม่จังหวัดตาก ก็เลยแวะสัมผัสกันพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยถึงที่พักเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาเศษค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเที่ยวบ้านรักไทยเพียงแค่นี้นะคะ มีทั้งหมด เก้า อี พี ด้วยกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วยนะคะ เราก็จะเจอกันใหม่ในทริปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ